ปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ย ถา ชันตุสัมภโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตา โย สุขี ติ คายุโก ภวะอภิวาทนาสิ เลสนิจังวุ ธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวันตันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุโท ภาลโท ทิ โร วันนะโต ปฏิภาณโต สุขันสตาตาเมธาวิ สุขังโส อธิคาจติอายุ สัตวาภาลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต ทีคายุยสวาโห ทย ตุปปัจจติภวตุสัพพมังคารัง วตา สัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัมภธัมมา นุภาเวนัสทธาโส ทิภวัน ภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสทาโส ติ ภาวันตุเต
ครับต่อไปครับเชิญศาสนา นะครับในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนื่องในวันออกสงกรานต์ นะครับในวันออกพรรษานะครับและวันแต่ก่อนเทโวโรหณะนะครับ 29 30 นะครับตุลาคม 2566 ครับ ในช่วงเช้าวันนี้ นะครับก็เสร็จสมบูรณ์ นะครับในนามของวิยา วัชกรวัดบ้านค่าย นะครับพร้อมคณะกรรมการนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในช่วงเช้าวันนี้ นะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจในการทอดกฐิน สามัคคีนะครับประจำปี 2566 ของวัดบ้านค่าย ในปีนี้นะครับซึ่งตรงกับนะครับวันอาทิตย์ นะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 5 กฐินสามัคคีของวัดบ้านค่ายนะครับ ในช่วงนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่มีความประสงค์ นะครับพระช่วงออกพรรษา นะครับจะทำบุญทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ไม่เว้นครับพี่น้องครับทุกวันอาทิตย์ไม่เว้น นะครับตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป นะครับเพราะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้ที่นะครับทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนนั้นนะครับจะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทุกวันนะครับ วันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนนะครับจะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารแห้งนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับช่วงนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับท่าน ประชาสัมพันธ์นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านนาวโท สมติลอยละลิ้วนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตพี่น้องนะครับวันนี้ก็ผมทำงานปกตินะครับเช้าบ่ายนะครับที่เทศบาลตำบลบ้านค่าย พัฒนานะครับเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการประชาสัมพันธ์ นะครับต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับได้รับทราบนะครับถึงกิจกรรมต่างๆนะครับในการทำบุญนะ
คนจะสวยสวยจัญญาใช้ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ ใช้อยู่นาน ใครจะรวยรวยศีลทานใช้บ้านโต ทำบุญทำกุศล เพราะอ่านความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดินถิ่นวัดบ้านค่าย นะครับขอบคุณศรัทธาแรงใจ ทุกๆดวงทีเดียว ขอให้อายุมั่นฝันยืน เสร็จแล้วให้โชคดีมีชัย ทั้งไปและกลับ ขอให้โชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไป สำหรับญาติโยมที่เดินทางมาร่วม บุญร่วมกุศล นะครับในเช้าวันนี้ นะขอให้โชคดีกันทุกคนทีเดียว ขอให้รวยเงินล้าน นะครับมาทำทานกันบ่อยๆนะครับขออายุไม่น้อย อยู่กันเป็นร้อยปี ทำงานสักทีนั้นให้มีแต่ความสุขความเจริญ จะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ที่เดินทางกันมานะครับโอ้น่าชื่นใจ นะครับ ผมก็ประชาสัมพันธ์ นะครับ งานของวัดนั้น ต่อไปเป็นงานบุญงานกฐิน นะ ในปีนี้ วันอาทิตย์ที่เราเคย ตักบาตรแบบเมื่อวานก็ตรงกับวันออกพรรษา แล้วก็วันจันทร์ก็ตักบาตรเทโว เราก็เลื่อนไป นะสำหรับการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ขอบคุณสำหรับพุทธศาสนิกชนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ร่วมบุญมาในวันนี้ ขอให้โชคดีกันทุกคนเนาะ วันนี้รู้สึกว่าเมื่อวานน้องก็หมูได้ 40,000 กว่าบาททำบุญเนาะ คนเยอะเหมือนกัน วันนี้เราก็ต้องได้มากเหมือนกัน น้องหมูก็คนมันมากนะครับก็ว่ากันไป สำหรับวันนี้ ผมก็จบการประชาสัมพันธ์ ไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นพบแต่ความโชคดีและถูกลอตเตอรี่กันทุกคนสำหรับในวันนี้ นะครับ ผมก็ขอกล่าวว่า สวัสดีครับกันทุกคน
สาธุเจ้าค่ะพ่อขา อย่าเพิ่งเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งเจ้าค่ะ ธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ หยิบเลยค่ะไม่จะแบมือรับ สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ให้หลวงตามีธาตุขันธ์แข็งแรงนะคะ คุณสมบัติ คุณสมบัติอยู่ยังไงของเต็ม แต่ไม่รู้ ของมาครบทุกอย่าง
จ้านิมนต์ครับเชิญครับใส่ได้เลยครับใส่เลยจ้าใส่เลยใส่เลย ใส่ไปแล้วเหรอ
ใช่แต่ถามว่า
ต่อไปเลยจ้าทหารครับหลบหน่อยครับพี่หลบหน่อย
สาธุเจ้าค่ะ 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 สวัสดีค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ อนุโมทนาสาธุจ้า เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ตักบาตรเทโววัดบ้านค่าย ป้าตากับคุณลุงแดงนำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
กราบลาละค่ะ